เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับที่หมีควายนะครับตัวดำๆกับหมีแพนด้าครับท่านผู้ชมที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้มาผสมพันธุ์กันครับท่านผู้ชมว่าเจ้าหมีแพนด้านี่เป็นสัตว์ที่โด่งดังมาจากแถวแถวหุบเขาเลียงซานครับท่านผู้ชมไอหมีควายนี่มันน่าจะมาจากภูเขาควายครับท่านผู้ชม เป็นการที่ผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับท่านผู้ชมว่าลูกเจ้าหมีแพนด้าและก็เจ้าหมีควายจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรครับอ้าวหลุดซะแล้วครับท่านผู้ชมอ้าวอ้าวหลุดซะแล้วนึกว่าหำขาดแล้วไอ้หมีแพนด้าเอ้ยนึกว่าหำมึงขาดแน่ต่อไปเจ้าหมีควายก็คงจะตั้งครรภ์ในอีกไม่นานครับท่านผู้ชมวันนี้ขออวสานลาไปก่อนครับพี่น้อง